สัตว์บกอาศัยอยู่ที่ไหน กิ้งก่าอาศัยในทะเลทราย ม้าอาศัยในทุ่งหญ้า นกฮูกอาศัยในป่า พวกมันทั้งหมดอาศัยอยู่บนบก สัตว์น้ำอาศัยอยู่ที่ไหน โลมาอาศัยในทะเล บีเวอร์อาศัยในแม่น้ำ พวกมันทั้งหมดอาศัยในน้ำ